เต้าหู้ผัดเส้น อืม อืม ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ เต้าหู้ผัดเส้น ไม่รู้จะกินอะไรดี นะมัน คนหนึ่งจะกินอันนี้ คนนี้จะกินอันนั้น เอาไปเลย อันนี้ต้มจืด อันนี้ <laughs> ต้มจืดเต้าหู้ ก๋วยเตี๋ยว จิ้มแซ่บ จิ้มแจ่ว คนทำ ตามใจชอบเลยจ้ะ ส้มตำ จิ้มแจ่ว เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ของลูก มะระของลูก ของลูกแก้ว พริกป่นมะนาว มีแค่นี้แหละ มันมีกระปุก ช่วย อ้าวข้าวมาด้วย ตกลงจะเอาข้าวต้มจืด ไหม โอ้โหแล้วไม่ตักข้าวมาเผื่อเลยจ๊ะเอาส้มตำได้ไหม ทำส้มตำด้วย เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> มาเร็วมากินเลยลูกมาเร็วร้อนๆ เอา หมูไม่เอาชิ้นเล็กเอาชิ้นใหญ่ให้เอาให้หนูสะใจไปเลย หนูอยากกิน อีกคนนึงจะกินเต้าหู้อีกคนไม่กินหมู ทำใจไม่ถูกเลย คนกิน มังสวิรัติมันจะไปรัดได้ยังไง อยู่กับคนกินทุกอย่าง ทีนั้นก็ต้องเลือกเอาเองละนี่อร่อยมากเลย ฮะ ว่าไงลูก อืม นุ่ม อร่อย มาเร็ว หนูจะยกหม้อซุปไปเหรอคะ
ไม่ให้น้องจะมาให้นี่
ไม่ต้องให้น้องอันนั้นไม่เอาเลอะเลอะไม่อยากกินข้าว เดี๋ยวมา
ไม่ใช่เดี๋ยวไปเตี๋ยว
สลัดน้องมันชอบสลัดให้มันอยู่อย่างนี้แหละให้มันขังอย่างนี้ หนูเอาเก้าอี้ดำมาเดี๋ยวคะ เก้าอี้ดำมานั่งกินกับแม่เลย เต้าหู้อร่อยมากเลย กูมันอิ่ม หนูสะใจเลยไหมเนี่ย